จังหวะนี้นะครับโอ้ยเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมาลงไปหนึ่งนี่เป็นไงล่ะมาดิโดดยิงปุ๊บระยะไกลระยะไกลก็ได้ระยะไกลก็ได้โอ้โหดูเดี๋ยวโอ้โหลงไปสองเฮ้ยมันป่าระยะไกลได้ว่ะทุกคนโหดอยู่นะเนี่ยปืนเนี้ยใช้ได้อยู่เลยเดี๋ยวผมเปิด UAV ออนไลน์เพื่อเป็นความง่ายในการยิงดีระยะไกลโอ้ระยะไกล test อีก test รอบ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ NEVER DIEza ใน Call of Duty เช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาทดสอบปืน ASM10 นะครับว่ามัน buff แล้วโหดขึ้นขนาดไหนนะทุกคนโอเคเป็นปืนที่ผมสงสัยมานานแล้วว่าแบบไม่ได้ดูข้อมูลเลยนะว่ามันเนี่ย buff เพิ่ม damage ขึ้นนะทุกคนโอเคกล้องใส่เป็น red dot เดี๋ยวบอกกันนะครับแล้วก็ใส่หัวกระสุนใส่ quick draw แล้วก็ใส่ stroke นะครับโอเคเป็นสายAssault Rifle นะครับทุกคนแล้วก็ส่วนทางด้าน perk นะผมสีแดงผมใส่เป็น Lightweight นะครับ วิ่งเร็วขึ้น 10% นะครับทุกคนโอเคแล้วก็สีเขียวผมใส่เป็น Ghost นะครับซ่อนตัวจาก UAV นะครับแล้วก็สีฟ้านะครับผมใส่เป็นแสดงตำแหน่งศัตรูคร่าวๆนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปลองปืนกันใน multiplayer ในโหมด Frontline กันเลยดีกว่าเพื่อจะไป test กันนะครับโอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโหมด Frontline ในด่าน Summit เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตาต่อไปผมจะเล่น rank นะทุกคนผมอยากรู้ว่า ASM10 เนี่ยเอาลง rank เนี่ยใช้ได้ดีขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองใน Frontline กันก่อนเลยดีกว่าผมไม่ค่อยถนัดนะพวกไอเนี่ยแบบพวก ASM10 เนี่ยผมไม่ค่อยถนัดเลยจริงๆผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับโอเคมา เปิดโอ้โหดูเฮ้ย มันแรงขึ้นจริงๆนะล่าสุดที่ผมจับเนี่ยคือลายที่มันแดงๆเป็นการ์ตูนนะทุกคนดูโอ้โหเดี๋ยว
Reloading.
โอ้ยแรง อยู่แรงอยู่แรงอยู่ทุกคนแม่งปรับแรงอยู่โอเคมาดิครับโอ้โหสวย
Cover me.
MMC ไม่ได้ นิดเดียว MMC ลายนี่ลายสายฟรี 20,000 บาทนะครับโอเคปาเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยอย่าให้เสียเวลา โอ้โหเดี๋ยวเอ้ยมันปรับเหรอมันไม่น่าปรับปืนเนี้ยทุกคนแบบมันไม่น่าปรับปืนเนี้ยเดี๋ยวโอ้โหหลังเข้าอีก มันไม่น่าปรับปืนนี้น่าจะปรับปืนอื่นมากกว่าทุกคนโอ้โหปรับแบบ AK117 ให้โหดขึ้นอย่างเงี้ย AK117 มันไม่โดนไม่ได้โดน nerf ไม่ได้โดนอะไรนะทุกคนมันเลยแบบว่าฝีมือ ลักษณะในการยิงหรือตัวปืนเนี่ยเท่าเดิมนะครับแต่ผมอยากให้ปรับAK117 มากกว่าทุกคนโอ้โหดู โอ้ยมันมีนี่กันว่ะทุกคนผมไม่ค่อยถนัดอะทุกคนแต่ถือว่าเล่นได้ไหมผมก็เล่นได้นะครับเล่นโหดอยู่นะเดี๋ยวผมจะคิวให้เกิน20ไปดูเดี๋ยวผมจะเอาจริงละเดี๋ยวเปิดโหมดก่อนละเน่ยิงนี่เป็นไงลงไปหนึ่งโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คือถ้าโดนตัวยังไงก็ตายผมบอกเลยถ้าโดนตัวเนี่ยดูระยะไกลดูโอ้โห
Reloading.
Assault Rifle ที่ยิงระยะกลางได้ถือว่าโอเคมากเลยนะทุกคน โอเคมาจังหวะนี้นะครับโอ้ยเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมาลงไปหนึ่งนี่เป็นไงล่ะมาดิโดดยิงปุ๊บระยะไกลระยะไกลก็ได้ระยะไกลก็ได้โอ้โหดูเดี๋ยวโอ้โหลงไปสองเฮ้ยมันป่าระยะไกลได้ว่ะทุกคนโหดอยู่นะเนี่ยปืนเนี้ยใช้ได้อยู่เลยเดี๋ยวผมเปิด
Reloading.
UAV ออนไลน์เพื่อเป็นความง่ายในการยิงดีระยะไกลโอ้ระยะไกล test อีก test รอบระยะไกลเปิดหัวไปไม่โดนหัวด้วยว่ะผมก็โอ้โหโดนระยะไกลเก็บไปนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยถือว่าใช้ได้ทุกคนถือว่ามัน buff โหดขึ้นนะผมคิดว่ามัน buff โหดขึ้นเลยอะจริงๆโหดขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ใช้ได้ทุกคนถือว่าใช้ได้ถือว่าระดับดีเลยตรงนี้มีหนึ่งตัว A ยาวมีหนึ่งตัวมาเลยครับลงไปหนึ่งเป็นไงล่ะเก็บไป ตอนนี้ 18-12 ทุกคนถือว่าได้อยู่มาดิครับมาดิครับโลไปอีกหนึ่งอุ้ยเดี๋ยวโหอยู่ข้างล่างข้างล่างมีหนึ่งตัวข้างล่างมีหนึ่งตัวข้างล่างมีหนึ่งตัวโอเคผมใช้ perk ให้เป็นประโยชน์ก่อนเนี่ยอยู่นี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 ่ลงไปดิครับลงโอ้ยโหจัดจังหวะนี้มาเดี๋ยวลุยกันต่อเลยทุกคน โอเคนะครับใครที่อยากให้ผมสอนไอ้ GKS กับHVK 30นะครับบอกคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนเล่นให้นะครับทุกคนอันนี้ผมมา test นะครับว่า ASM10 เนี่ยมันโหดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับผมว่าผมไม่ได้จับเลยทุกคนโอ้โหระยะไกลแม่งก็ได้ เฮ้ยระยะใกล้ได้ระยะกลางดีระยะไกลนี่โคตรดีเลยAssault Rifle ที่แบบว่า เฮ้ยตอนนี้ต้องจับมาเล่นนะซีซั่น4นี่ต้องจับปืนนี้มาเล่นเลยนะทุกคนใครที่แบบว่ามีนะโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเปิด UAV อยู่ใครที่มีเนี่ยรีบเอามาเล่นทุกคนไอ้ลายของผมนี่ผมบอกกันนะได้มาจาก Battle Pass ในซีซั่น3นะครับทุกคนรอนี้เลยเราไม่มีโอกาสได้แล้วนะครับก็ต้องเก็บตั้งแต่ซีซั่น3นะทุกคนเป็น Battle Pass Level 50นะครับจะได้ ASM10 ลายนี้นะครับทุกคนโอเคมาดิมาดิรอบที่แล้วผมรีวิวไอ้ลายที่ได้จากกิจกรรมไปนะครับไอ้ตะลุยเนี่ยไอ้ด่านใหม่นะครับโอเคมาดิลงไปอีกหนึ่งอุ้ยเดี๋ยวโหดอยู่จังหวะนี้ ได้อยู่นะครับได้อยู่จังหวะนี้ได้อยู่เลยอะโอเคมา let's go let's go let's go ตอนนี้29-18นะทุกคนถือว่าได้อยู่ผมชอบโดดติดท่อตรงนี้โอ้โหดูระยะไกลดูระยะไกลสองตัวก็ได้สองตัวก็ได้มาเลยสองตัวก็ได้RPG ยิงมาอย่างนี้ล่วงไปสิครับ โอ้โหแม่งยิงมาแสกหน้าผมเลยทุกคนโอ้ยตอนนี้17ตาย6นะคิวยับอะผมบอกเลยคิวยับตอนนี้เกือบได้คิวแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบ่งเพื่อนแบ่งเพื่อนแบ่งเพื่อนไปแบ่งเพื่อนกันไปเนี่ยมีประมาณมีประมาณเดี๋ยวผมเช็คก่อน โอเคไปเดี๋ยวเราลุยกันเลย โอเคทำนี้ทูวินมาหลายไหนอยู่ไหนอยู่ไหนหมดอยู่ไหนหมดอยู่ไหนหมดโอเคมาดิมาดินี่ระยะไกลดูระยะไกลดูระยะไกลดูระยะไกลโอ้ยเดี๋ยวหลังเข้าหน้าเข้าหลังเข้า ไม่ใช่ตอนแรก perk ผมมันแสดงใช่ไหมว่าข้างหลังมันมาใช่ไหมแล้วข้างหน้ามันมาอีกอะโอ้โห ไม่ทันเหมือนกันจังหวะเมื่อกี้มามันลงไปดิครับเป็นไงล่ะคิดว่าเจ๋ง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 มาเลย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 ครับลงไปอีกหนึ่งโอ้โห เฮ้ยทุกคนแม่งโคตรโหดอะแม่งโคตรแรงอะแรงจริงๆผมบอกเลยอันนี้คือความรู้สึกที่เคยจับ ASM มาในสมัยก่อนนะในสมัยซีซั่น2ซีซั่น3นะทุกคนเนี่ยดูดิมันไม่ได้ยิงได้แบบนี้นะทุกคนคนที่เคยจับในซีซั่นนี้นะครับคนที่มาจับในซีซั่นนี้จะคิดว่าแบบโอ๊ยมันแรงปกติหรือเปล่าแต่คนที่เคยเล่นมาก่อนทุกคนอู้รวมไปหนึ่งคือไม่ใช่แบบนี้นะ ASM10 เนี่ยคือเป็นปืนที่ลั่นช้ามากทุกคนลั่นช้าแบบกระสุนแม่งโคตรเบาอ่ะคือผมไม่ค่อยเอามารีวิวเลยผมบอกเลยนะครับแต่อันนี้แบบต้องเอามาเล่นแล้วล่ะอย่างเงี้ยต้องเอามาลง rank ด้วยผมคิดเลยเล่นใน rank น่าจะมีประสิทธิภาพสูงมากมาดิครับมาดิครับ แต่ยังสู้กับพวก MSMC ไม่ได้นะ MSMC ต่อให้โดน nerf แต่แม่งก็ยังเป็นปืนที่แบบว่า คือยังโกงอยู่อะต่อให้ nerf แม่งก็ยังโกงอยู่อะจริงๆ MSMC อะทุกคนผมบอกให้นะ แล้วก็ยังมีGKS นะครับ AHVK นะครับอยากให้ผมสอนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมจะสอนให้เลยนะครับเพราะว่าผมเล่นเป็นหมดแล้ว2กระบอกนะคือผมฝึกแบบ ฝึกยันตีหนึ่งอะผมบอกเลยเล่นตั้งแต่4 ทุ่มยันตีหนึ่งอะผมบอกเลยผมฝึกยาวมากทุกคนแบบจะเล่นเป็นอะผมบอกเลย ถือว่าเล่นได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับพอสอนได้ทุกคนพอสอนทุกคนเล่นไปได้มาดิครับลงไปดิลงไปดิลงไปหนึ่งก็ได้ปิดได้ปิดหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ปิดไม่เป็นไรไปนะครับก็ถือว่า โอเคอยู่นะทุกคน victory ไปแบบชิวๆอะครับ โอเคนะครับทุกคนใครที่มี ASM10 นะรีบเอามาเล่นทุกคนรีบเอามาใส่ของจะใส่ของแบบไหนก็ได้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราตัดไปที่ rank กันเลยดีกว่าทุกคนจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะว่าคลิปนี้ยาวมากเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโหมด Domination ในจัดอันดับ rank นะครับในด่านใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเรายึด C กันก่อน โอเคนะครับเป็นด่านยึดฐานนะ Domination นะทุกคนในด่านใหม่ผมก็ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะด่านใหม่เนี่ยยังไม่ค่อยแบบถือว่าเล่นเก่งขนาดนั้นนะครับแต่ผมก็ทำคลิปสอนได้นะถามว่าสอนได้ไหมก็สอนได้นะทุกคนถ้าอยากให้ผมสอนเนี่ยผมจะตั้งใจเล่นมากแล้วผมจะดูทุกซอกทุกมุมดูทุกแบบทุกรูนูขุมขนของด่านเลยผมสามารถพาทะลุไปได้หมดนะทุกคนเพื่อแบบว่าเป็นเทคนิคในการเล่นง่ายๆนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไป B กันก่อนเลยปุ๊บอ้อมหลังมาปุ๊บเอา B ตายแล้วทุกคนเอายึด B ก่อนยึด B ก่อนยึด B ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหทั้งหน้าทั้งหลัง เฮ้ยเดี๋ยวก่อน RPD นี่ยังไงเนี่ยยิงหัว2นะ RPD ยังไงเนี่ย RPD ใจเย็นนะครับ100 นัดยิงหัว2โอเคมาเดี๋ยวเราดูกันต่อเลยตอนนี้7-7นะทุกคนโอเคโอ้โหไม่ค่อยเอา rank มาเอา rank มาทำคลิปเท่าไหร่นะทุกคนแต่ ASM10 เนี่ยผมมีคนดูมาบอกว่าเอามาลง rank มีประสิทธิภาพในการเล่นมากทุกคนเล่น rank ใน rank เนี่ยโหดมากผมเลยเอามาลองลง rank ดูนะครับทุกคนเพื่อแบบว่าจะได้รู้กันไปเลยว่ามันโหดจริงหรือเปล่าโอเคลงไปหนึ่งโอเคได้ B แล้วโอ้โหไม่ทัน ขึ้น scope ไม่ทันว่ะโอ้ PDW แม่งขึ้น scope ไม่ทันเดี๋ยว B โดนยึด B โดนยึดผมจะเล่นชนะด้วยนะตอนนี้ทุกคนจะ kill ไปเกิน20ตัวนะครับเมื่อกี้ผม kill ไป25ตัวนะบอกก่อนนะในโหมด Frontline ในด่าน Summit เมื่อกี้ผม kill ไป25ตัวนะครับโอเคมานี่โอ้เดี๋ยวยึด B ยึด B คืนยึด B คืนเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยมาดิครับโลไปดิครับ โอ้ระยะไกลแม่งโคตรเจ็บอ่ะผมบอกเลยระยะไกลถ้าโดนเต็มๆอ่ะประมาณ 4-5 นัดอ่ะร่วงเลยผมบอกเลยร่วงเลยจริงๆดูระยะไกลดูระยะไกลดูเป็นไงล่ะโอ้โหแม่งโคตรโหดเดี๋ยว molotov โอ้ของเพื่อนนี่บัดลืมไปผมก็ตื่นตระหนกไปอีกแล้วโอเคมาเปิด UAV ออนไลน์มาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิกันจริงขึ้นมากันจริงขึ้นมาขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิโอ้โห ยิงอะไรของผมวะ โอ้ไปยิงกำแพงข้างหลังมาทำไมเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องใจเย็นนะทุกคนเล่น rank ผมจะแบบตอนนี้ผมอยู่ Elite 4นะครับ Elite IV นะทุกคนตอนนี้น่าจะขึ้น Elite V นะเดี๋ยวผมจะรีบขึ้น Pro นะทุกคนเพราะจะเอา BK มารีวิวแล้วก็ยังจะเอาไอเนี่ย Man O War มารีวิวด้วยนะครับทุกคนเป็นปืน rare นะครับปืน rare อาจจะเป็นปืน rare กระบอกที่3กระบอกที่4ในซีซั่นนี้ผมอาจจะมีปืน rare เพิ่มนะครับเป็น2สายฟรีหมดเลยอะ ก็สบายทุกคนโอ้โหเปิดหัวเป็นดิเป็นไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหขวาไม่เห็น คือสายฟรีก็มีปืน rare เล่นได้ทุกคนตามจริงแล้วไม่จำเป็นจะต้องเติมนะครับผมบอกเลยนะครับแต่อาจจะไม่ได้ปืนที่แบบว่าดีแบบสำหรับคนอื่นแบบว่าไม่ได้แบบได้เร็วแบบนั้นนะครับทุกคนแต่เราก็เล่นด้วยความสามารถแล้วก็ยังได้ประสบการณ์ได้อะไรเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องเล่นทำภารกิจเยอะใช่ไหมเราก็จะมีประสบการณ์มากกว่าที่แบบว่าอันนี้ผมไม่ได้ว่าพวกเติมนะเดี๋ยวดูโอ้โหลูกโคตรโหดไม่ได้ว่าสายเติมนะสายเติมก็เติมได้นะครับทุกคนในใครที่มีงบประมาณมากก็สามารถเติมได้นะครับแต่สามารถ พวกที่แบบว่าไม่ค่อยได้แบบว่ามีงบประมาณในการเติมเท่าไหร่นะครับก็สามารถเล่นฟรีได้แล้วก็มีปืน rare ไว้เล่นแบบโหดๆได้เหมือนกันนะทุกคนทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่ skin ปืนนะครับอยู่ที่ฝีมือคนจับนะครับว่าเขาจะมีเทคนิคยังไงกระโดดสไลด์ยังไงให้มันโหดยิงยังไงให้มันโดนให้คมที่สุดนะครับทุกคนอยู่ที่คนจับปืนนะครับทุกคนโอเคผมร่วงไปอีกแล้ว ก็มีสาระนิดนึงนะผมก็แทรกสาระอะไรให้นะครับในสำหรับผู้เล่นสายฟรีก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเราสามารถเล่นโหดได้เหมือนกับพวกที่เป็นสายเติมเหมือนกันนะครับโอเคมาเดี๋ยวลุยเข้าสู่เนื้อหาเกมกันต่อมาเลยครับมาเลยครับดู โอ้โหลูดลูดลูดโอ้โหเนี่ยคือถ้าโดนกลางอกนะผมยิงไม่แม่นไงผมยิงไม่แม่นไงถ้าทุกคนถ้าผมยิงแม่นนะคือกลางอกก็ร่วงอ่ะจริงๆจริงๆยิงก็4-5 นัดก็ร่วงแล้วเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนมีว่าเดี๋ยวข้างล่างผมเห็นหัวนะเห็นหัวเดี๋ยวผมเก็บก่อนแล้วกัน เพื่อจะได้ไม่ต้องสบายใจเอ้ยเพื่อจะได้สบายใจโอเคเดี๋ยวเรายึด B ก่อนโอเคยึด B โอ้โหธนู โอ้โห ผิดคิดผิดแล้วเปิดธนูในเนี่ยในอะไรเขาเรียกอะไรนะใน win แรกคิดผิดแล้วเดี๋ยวครึ่งหลังอ่ะเดี๋ยวดูครึ่งหลัง Operator Skill ผมยังเก็บไว้อยู่ทุกคนโอเคมาเปลี่ยนฝั่งเลยเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 75-56นะทุกคนอาจจะยาวคิดนิดนึงนะครับคลิปนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคนผมก็จะพยายามจะพูดอะไรให้มันแบบมีสาระสนุกแล้วก็พยายามให้ทุกคนได้ความรู้กลับไปด้วยนะครับในหนึ่งคลิปนะครับโอเคมาเดี๋ยวดูกันต่อเลย เฮ้ยเพื่อนไม่ช่วยกันยึดเลยวะดูดูดูมันเดินดูมันเดินนะดูมันเดินดูมันเดินดูมันเดินโอ้โหมีอย่างน้อยก็ยังดีมีหนึ่งคนนะทุกคน แม่งเดินกันแบบไปกันไวมากแล้วก็แบบอย่าไปแจกกันนะขอร้องเลยไปไวก็อย่าแจกกันนะทุกคนโอเคมาใน C C C มีหนึ่งตัวโอเคล่วงไปหนึ่งโอ้โหดีเดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเราเคลียร์ B ก่อนมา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  B B B มาดิครับมาดิครับมาดิครับล่วงไปอีกสองโอ้ได้อยู่ได้อยู่จังหวะนี้โอเคโอ้โหไม่ทัน มันมี Gatling ทุกคนมี Gatling มันมี Gatling โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้80-61อยู่ยังไงผมก็ชนะตอนนี้ผมเดิมพันเลยยังไงก็ชนะ โอเคมามามาเดิมพันด้วยศักดิ์ศรี Never Die เลยผมบอกเลยยังไงก็ชนะมาเดี๋ยวเปิด operator skill เดี๋ยวถล่มให้ยับเดี๋ยวคอยดูผมถล่มยับทุกคนเดี๋ยวยึด B ก่อนยึด B ก่อนลงไปดิครับเป็นไงล่ะหูย บวกไป225แต้มทุกคนมาดิมาดิใครเก่งจริงมาใครเก่งจริงใครแน่จริงวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย ผมรอบอมยัดอยู่มาเลย มาดิครับลงไปดิลงไปดิครับลงไปอีกหนึ่งลงไปอีกสองโอ้ยเดี๋ยวPDW อีกแล้ว PDW อีกแล้ว โอ้มันยิงมาจากตรงไหนวะทุกคน โอ้โหเอ้ยมามาเดี๋ยวเรากันต่อทุกคน โอเค B โดนยึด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 เอ้ยไม่โดนแล้วไม่โดนแล้วตอนนี้มามาหลัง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 เรามีหนึ่งตัวทุกคนโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องยึด B ไปหลักกันทุกคน โอเคเดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะไปแคมป์ตรงนั้นนะแคมป์ตรงนั้นเพราะว่า ASM10 มันแคมป์ได้นะทุกคนเป็นปืนที่แคมป์ได้เหมือนกันอุ้ยอะไรวะโอ้ตกใจหมดเลยเพื่อน โอเคเดี๋ยวผมโดดไปแคมป์เลยดีปะเออโดดไปเลยดีกว่านะกล้าๆหน่อยกล้าๆหน่อยมาดิครับมาดิครับลงไปหนึ่งลงไปอีกสองลงไปอีกสองโอ้ยได้สองได้สองอุ้ยเปิดหัวด้วยเป็นไงล่ะลงเปิดหัวไปดีครับเป็นไงล่ะโดน hunter killer อย่างน้อยผมก็เก็บได้2ตัวทุกคนก็2แลกหนึ่งอ่ะใครคุ้มกว่ากันนะโอเคมาเดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับทุกคน มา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 โห ASM10 เนี่ยทุกคนต้องไปหยิบเล่นกันแล้วนะไปหาในคลังแล้วทุกคนต้องมีนะอย่างน้อยต้องมีสักหนึ่งกระบอกจริงๆผมคิดว่านะในแต่ละครั้งของผู้เล่นนะครับต้องมีอย่างน้อยสักหนึ่งกระบอกไม่ว่าจะเป็นลายอะไรต้องมีอยู่แล้วนะครับ ASM10 เนี่ยมันเป็นแบบว่าปืนที่ทุกคนมองข้ามก็ว่าได้นะทุกคนอุ้ยลากไม่ได้ว่ะลากสู้ SMG ไม่ได้ไอ Assault Rifle เนี่ยลากสู้ SMG ไม่ได้ทุกคนผมบอกเลยอันเนี้ยไม่แนะนำให้ไปลากสู้กับพวกมันเลย คือเราเสียเปรียบมากแต่ถ้าระยะไกลอ่ะพวกมันไก่เลยผมบอกเลย SMG นี่คือไก่เลยถ้าระยะไกลอ่ะสู้พวกเราไม่ได้เพราะเรา Assault Rifle โอเคมาดิล่วงอีกหนึ่งนะครับเป็นไงล่ะ โอ้โหมาดิครับล่วงอีกสองล่วงอีกสองอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ปืนนี้ไม่ได้อยู่มาดิครับล่วงอีกสามล่วงอีกสามโอ้โหเปิดหัวล่วงไปสามตัว โหดเกินไปหรือเปล่าครับจังหวะนี้มามาเดี๋ยวเราลุยกันต่อทุกคนเดี๋ยวเราลุยกันต่อมาดิครับล่วงไปหนึ่งมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยววิ่งมาวิ่งมาตรงๆดิเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด UAV ออนไลน์ มาดิครับมาดิครับมาดิครับกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนเฮ้ย RPG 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 ยัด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 พื้นโอ้โห แตกไป2ลงไปอีก2อุ้ยเฮ้ย skill play ผมโหดเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ผมคิดว่า เฮ้ยน่าจะไม่ได้อยู่นะแต่เฮ้ยก็ได้2ตัวทุกคนมาดิครับมาดิครับเอาวิ่งอย่างนี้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 เหรอวิ่งอย่างนี้เหรอมาดิมาดิอ๋อมาจะวัดอ่ะจะวัดอ่ะจะวัดอ่ะโอ้ยเป็นไงล่ะไปท้าเขา ล่วงไปดิครับ NEVER Die <laughs> ชื่อไม่มีวันตายแต่ตายไม่เลี้ยงเลยทุกคนตายยับเลย <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราลุยกันต่อทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราพยายามเดินเกมให้ได้ดีที่สุดในโหมด Domination เนี่ยจริงๆอาจจะตายเท่าไหร่ก็ได้นะทุกคนแต่ต้องขออย่างน้อยคือต้องยึดฐานให้ได้มากที่สุดนะครับโอเคก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Victory ไปแบบชิลๆนะทุกคนใครที่มี ASM10 นะครับผมแนะนำให้หยิบมาเล่นนะครับช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นซีซั่น4แล้วมันปรับให้โหดขึ้น buff ให้โหดขึ้นนะทุกคนโหดขึ้นจนแบบผิดหูผิดตาเลยจริงๆใครที่เล่นในซีซั่น1 2 3เนี่ยจะแตกต่างมากคนที่เคยจับมาเนี่ยจะแทบแบบเฮ้ยมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอวะคือมันเปลี่ยนไปแล้วทุกคน ASM10 เนี่ยทุกคนต้องลองจับมาเล่นดูนะทุกคนใครที่อาจจะแบบว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนไปไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่สำหรับผมนะสำหรับตัวผมที่เคยจับมาครั้งหนึ่งแล้วเคยมีคลิปหนึ่งที่ผมจับ ASM10 มาเนี่ยคือมันไม่ใช่แบบนี้เลยในซีซั่น3นะครับแต่พอซีซั่น4ปุ๊บโหแม่งโคตรน่าเล่นทุกคนเอามาลง rank นี่คือชนะรัวๆผมบอกเลยดูดิเห็นไหมผมได้ MVP ทุกคนเดี๋ยวเรามาดู rank กันนะครับนี่เพื่อไปหลักฐานนะทุกคนว่าผมเล่น rank จริงๆนะครับ Elite V เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะขึ้น Pro ในเร็วๆในไม่ถึงพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ผมน่าจะขึ้น Pro นะครับทุกคน23 kill ก็ถือว่าโหดอยู่นะครับอย่าลืมเอามาเล่นและลองเอามาจัดเซตดูนะครับและลองเอาไปลง rank ดูทุกคนผมคิดว่าช่วยในการเล่น rank ได้เยอะมากนะทุกคน โอเคใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ NEVER DIEza จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับโอเคช่วงนี้ผมไม่ได้ stream ก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนติดนู่นติดนี่เยอะมากนะครับแต่คลิปอย่าลืมคลิปมีทุกวัน 9:30 นเป็นต้นไปนะครับจะมีคลิปให้ดูทุกวันนะครับทุกคนใครที่อยากให้ผมสอนอย่าลืมนะครับGKS กับ HVK นะครับ HVK 30ใครอยากให้ผมสอนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย